สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้นะครับหนูก็จะมา พูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าที่เราแบบว่าคืออาจจะแบบไม่ได้พูดบ่อยนะหรืออาจจะลืมๆไปบ้างก็คือ เต่าทำไมกระดองนิ่มนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเต่าที่กระดองนิ่มเนี่ยจะเป็นเต่าเด็กนะที่เพิ่งเกิดใหม่ๆกระดองเขาจะไม่แข็งมาก เนี่ยกดอย่ากดแรงนะ เขาก็จะนิ่มๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขายังเด็กอยู่เขาเพิ่งแรกเกิดนะครับไม่กี่วันอย่างเงี้ยบางคนเราก็ไม่รู้นะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาเอา น้องเต่าเนี่ยมาตอนอายุเท่าไหร่นะ บางทีก็อาจจะแบบ จิ๋วเลยอ่ะถ้าจิ๋วมากๆกระดองเขาก็จะนิ่มมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง สังเกตดูก่อนว่าเต่ากระดองนิ่มจริงๆแล้วเป็นเพราะอะไรนะ ถ้าเต่าดูนะ สมบูรณ์ขนาดเนี้ย ไม่ได้มีแผล ไม่มีรอยถลอกไม่มีอะไรเลยนะครับ อย่างเงี้ย นี่คือเต่าที่สมบูรณ์นะครับ ดูหน้ามันดิ น่ารักมากเลยทุกคน แล้วก็ให้ดูตรงหาง ไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วให้ดูตรงนี้ ที่สำคัญคือตรงนี้ หลังที่กระดองเนี่ย เต่าไม่มีจุดดำๆนะครับไม่ใช่ไม่ได้เรื่องลายนะถ้าลายเต่าก็อีกเรื่องนึง ลายเต่านะครับอันนี้แต่ถ้าเป็นจุดแบบช้ำๆดำๆเต่าไม่ค่อยลืมตาเต่าไม่ร่าเริงนะครับ อันนี้นะเราจับขึ้นมาสำหรับเต่าตัวนี้ของหนุ่ยนะ เจ้าบับเบิ้ลเนี่ย เขาก็จะขี้กลัวนิดๆเพราะยังไม่ชินกันมากแต่ตอนนี้ก็เริ่ม ไม่ค่อยกลัวกันมากเท่าไหร่ละครับอยู่กันมาหลายวันละ กระดองเริ่มแข็งขึ้นแล้วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติของเต่าเด็กนะครับนี่หนุ่ยตัดเบาๆนะเราไม่ได้ แล้วเนี่ยกระดองเขาจะรับรู้ความรู้สึกได้ดีมากนะครับถ้าเราลูบเขาเบาๆแบบเบามือเนี่ยเขาก็จะเพลินๆหน่อยนะครับ ไม่รู้เต่าตัวอื่นเป็นไหมนะแต่เต่าตัวนี้เป็น กระดองของเขาเนี่ยจะแข็งๆนะตอนนี้ เริ่มแข็งขึ้นวันแรกๆที่เอามาจะนิ่มกว่านี้หน่อย นี่คือเรื่องปกติของเต่าเด็กนะครับ แต่ ไม่เพียงเท่านั้นไม่ใช่เต่าบกอย่างเดียวนะไม่ใช่เต่าน้ำอย่างเดียวเต่าบกก็เช่นกัน เนี่ยเจ้าโคตัสของหนุ่ยตอนแรกเนี่ยนิ่มๆเนี่ยตรงนี้เริ่มแข็งหมดละ กระดองแข็งปักเลยตอนนี้เพราะว่าโตแล้วนะ เริ่มไม่ใช่เรียกว่าโตสิ เต่าโตยากหน่อยแต่ว่า เรียกว่าอะไรอ่ะเกิดมานานแล้วแหละหลายเดือนละ กระดองก็จะแข็งละครับ แรกๆก็นิ่มเหมือนกัน นี่เจ้าเด็กน้อยเนี่ย กระดองแบบนิ่มเลยนะครับ ยิ่งแรกเกิดยิ่งนิ่มมากๆ เพิ่งออกจากไข่ก็จะนิ่มหน่อย แต่ไม่ใช่นิ่มจนแบบว่า แต่นิ่มจนเรารู้สึกจับแล้วมันนิ่มๆนะ แต่ถ้ากระดองนิ่ม ไม่ขยับนิ่ง อยู่แต่บนบกไม่ลงน้ำนะครับ มีแผลมีจุดดำๆใหญ่ๆ หรือว่ามีหนอง แนะนำเลยนะ เป็นไปได้พาหาหมอให้หมดเลยนะครับทุกคน ถึงเขาจะราคาไม่แพงนะ เน้นย้ำนะเขาคือสัตว์เลี้ยงนะ เราซื้อเขามาแล้วเราศึกษานิดนึงนะครับ ถ้าจะเลี้ยงเต่าเนี่ยแนะนำเลยนะครับ อย่างแรกตรงไปที่ร้านหลอดไฟก่อน UVA UVB นะครับ ซื้อมาทดแทนแสงแดดได้เลยครับ เพราะว่าหนุ่ยเชื่อว่าหลายคน แทบจะประมาณ 80% เลย ไม่มีเวลาพาตากแดดหรือว่า บางคนไม่ได้เลี้ยงนอกบ้านนะครับ แต่อย่างหนุ่ยเนี่ย หนุ่ยเลี้ยงนอกบ้านนะ ให้เขาอยู่ในแสงแดดที่พอเพียงทั้งวันน่ะ กลางวันเขาก็ตอนเที่ยงนะเขาก็จะมีที่หลบแดดของเขา หนุ่ยทำให้พร้อมทุกอย่างเลย แต่สถานที่ของหนุ่ยอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราก็ทำตามกำลังของเรานั่นแหละ แต่เต่าตัวเนี้ยเขาจะเป็นแบบนี้แหละ เขาจะนิ่งหน่อย เพราะว่า เราจับเขาขึ้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ยถ้าลูบแบบนี้เขาก็จะชอบนะ สำหรับเต่าตัวนี้นะ แต่เต่าบางตัวอาจจะไม่ชอบก็ได้ แล้วจะบอกว่าให้สังเกตเต่าแต่ละตัวนะครับ เขาชอบอะไรไม่เหมือนกันนะแต่ละตัว ตัวเนี้ยชอบกินกุ้งมากๆเลยนะครับ กุ้งฝอยเนี่ย ให้เท่าไหร่กินหมดเลยนะ ชอบมากๆ แต่อาหารเม็ดไม่กินเลย นี่เป็นสิ่งที่เรายังเป็นห่วงอยู่ เป็นห่วงหมายความว่าถ้าเมื่อวันไหนที่ ร้านขายอาหารปลาเขาหยุด เราไม่มีกุ้งไม่มีอาหารเนี่ยเขาจะกินอะไร แต่ที่เริ่มเห็นพัฒนาการคือ สาหร่ายเหล่านี้ เริ่มโดนกัดเป็นชิ้นๆชิ้นๆเขากินสาหร่ายเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ นอกจาก กุ้ง แล้วก็เหมือนเราเลี้ยงเด็กนะครับ ก็คือเราดูพัฒนาการนะครับ ใครที่เคยบอกว่า ทำไมไม่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ความชอบเราไม่เหมือนกันนะครับ สัตว์เหล่านี้นะครับ เขาอาจจะเล่นได้ไม่เท่าหมาเท่าแมว แต่ สำหรับหนุ่ยเลี้ยงไว้เพื่อ คลายเหงานะครับ เพราะหนุ่ยชอบมานั่งดูแลแล้วก็ ทำให้เขาเจริญเติบโตนะครับ เป็นไปในทางที่เขาควรจะเป็น เนี่ย เต่าที่ร่าเริงดีก็จะลงไปว่ายน้ำแบบนี้ นี่ซากกุ้งที่กินเอาไว้ นี่หัวกุ้งที่เหลืออยู่ นี่เพิ่งเปลี่ยนน้ำนะครับ เศษอาหารเม็ดเนี่ยเห็นไหมเม็ดเดียวก็ไม่กินนะ บอกได้เลยว่าถ้าไม่ชอบก็คือปล่อยเขาไปแล้วก็ตักออก อะไรที่ชอบกินก็ให้เขากินไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพอโตขึ้นเรื่อยๆเขาก็ค่อยๆกินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีกหน่อยก็ไม่เลือกละ ตอนเด็กๆก็อาจจะแบบตามใจเขาหน่อย แต่เขาจะต้องกินเนื้อสัตว์เยอะๆนะครับ หรือกินอาหารเม็ด ถ้ากินอาหารเม็ดได้ก็จะดีนะครับ ร้านนี้ที่หนุ่ยซื้อมาเนี่ย เขา ให้ไรแดงนะครับ แล้วก็พวกกุ้งอย่างเงี้ยที่ตายๆจากที่เขาไม่ได้ตักขายอะ่ะ เขาก็จะมาให้เต่าให้ สัตว์ตัวเล็กๆของเขาที่เขาเลี้ยงไว้แบบนี้นะครับ กิน เขาก็เลยชินกับการกินอาหารสดนะครับ แต่หนุ่ยก็ค่อยๆปรับดีกว่า เนี่ยให้เราจำไว้ว่าเราให้กี่เม็ด เนี่ยอันนี้ให้เม็ดเดียวยังไม่กินเลยเห็นปะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ เม็ดเดียวก็ไม่กินนะ แต่ให้กุ้งอ่ะ3ตัว4ตัวก็กินนะ กุ้งตัวเล็กๆก็กุ้งฝอยอ่ะ ชอบมากเลย ส่วนกุ้งตัวใหญ่ก็จะให้เจ้านี่เลย เจ้าปักเป้าน้อยของหนุ่ย โทรศัพท์เครื่องนี้จะแบบว่า ปรับสวยอัตโนมัติคือแบบ มันไม่เหมือนกล้อง iPhone เนาะที่จะแบบเห็นภาพจริงไปเลย แล้วก็เราไปแต่งเอา มันจะเป็นภาพจริงก่อน แต่ว่าอันนี้ปรับสวยให้เลย กล้องเลยโฟกัสยากนิดนึง แต่พอมองไกลๆมันก็จะเบลอๆเห็นไหม แต่ก็ไม่เป็นไร เครื่องนั้นพังไปแล้ว เราได้เครื่องนี้ก็ต้องหาวิธีถ่ายเอานะ นี่นะครับ เต่าล่าเริงก็จะ ว่ายน้ำดุกดิกดุกดิก หลับยังหลับในน้ำเลยนะครับ แต่กลางวันอาจจะขึ้นมาตากแดดบนนี้นะ นี่เลย ไว้ด้วยกันไปเลย อันนี้มาถ่ายเฉยๆนะ เราไม่ได้เลี้ยงในนี้ตอน เรามาถ่ายด้วยกัน นี่นะครับ จะให้ดู ปึ๊บ น่ารักจัง ครับทุกคน อย่าลืมนะครับไปสังเกตเต่าของตัวเองด้วย แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่สามารถเลี้ยงได้อย่างที่ควรจะเป็นนะครับ อย่าลืมนะ ไม่มีความพร้อมก็ควรจะ ไม่เลี้ยงดีกว่านะ แต่ถ้ามีความพร้อมเนี่ยเลี้ยงได้ครับ หลอดไฟ UVA UVB เนี่ยอย่าลืมนะ เดี๋ยวดูนะ ถ้าเขากลับไม่ได้เราก็ช่วย แต่เต่าแข็งแรงส่วนใหญ่จะกลับตัวเองได้นะครับ นี่คือข้อสังเกตนะ แต่ถ้าเขาหงายท้องแล้วเขาเริ่มกลับตัวไม่ค่อยได้เนี่ย น้ำตื้นไปหรือเปล่า หรือเขาไม่แข็งแรงแล้ว เท่านั้นเอง เท่านั้นเลยจริงๆ หาหมออย่างเดียวเลยครับ ไม่มีวิธีอื่น ไม่งั้นเต่าตายแน่นอน 100% คือตายนะครับ อันนี้คือฝากเตือนทุกคนนะครับ ฝากเตือนกันไว้เลย การเลี้ยงเต่าไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่เราแค่เข้าใจเขาเท่านั้นเอง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะเต่ากระดองนิ่มไม่ใช่เต่าป่วยเสมอไป อาจจะเป็นเต่าเด็กก็ได้ถ้าเราเพิ่งซื้อมา แต่ถ้าเต่าเริ่มโตแล้ว ป่วย หาหมอเถอะครับ ฝากเตือนไว้เท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ